วันๆก็เจ็บหนักนอ หากินทุกมื้อนี้ ยากก่อ กว่าจะได้ยี่สิบสามสิบ เฮ้ย เป็นจั่งซี้ละเนาะชีวิตคนเฮา มันก็อยู่ยากเนาะ <laughs> ไปหาบักหอยก่อนเด้อค่ะ เฮ้ย กว่าจะได้ยี่สิบสามสิบ แต่ละวันกว่าจะได้ค่าน้ำมัน เดี๋ยวนี้หายากอยู่เนาะ ตามห้วยหนองคลองบึง เดี๋ยวไปลองดูวันนี้ว่าจะได้ปิ้ง ยังไม่รู้เลยว่ารัฐบาลจะช่วยอีกไหมนะ นะคะ ก็รออยู่เหมือนกันนะคะ ท่านก็คงปวดหัวกันแย่เลยนะคะ หลายเรื่องนะ ต่างฝ่ายต่างเหนื่อย พลเรือนก็คงจะเริ่มเตรียมตัวกันแล้วล่ะ เฮ้ย อยู่เงินทองก็หายมั่งลืมมั่งหลงมั่ง จินาจิตาเนาะ จิปาถะเหลือเกิน